ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 18 ธันวาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะระวังปัญหาเอกสารการเงิน การเซ็นสัญญาหรือเอกสารต่างๆนะคะ ในช่วงนี้ระวังปัญหาการที่จะเซ็นสัญญาหรือค้ำประกันใครนะคะ ต้องดูดีๆ คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล จะมีคนติดต่อมา มีคนคิดถึง จะมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ หรืออีกในหนึ่งคุณมีโอกาสที่จะมีคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์คุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ในช่วงนี้จะมีคนชวนไปทำบุญนะคะ มีคนชวนไปทำบุญนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารการเงินหรือคดีความช่วงนี้นะคะ แนะนำให้เจรจานะคะ เจรจานะคะ จะผ่านไปได้ด้วยดี คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ในช่วงนี้ ใครคิดเรื่องเงินจะได้เงินนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ไปเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตก หรือมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปสถานที่ที่เป็นทะเลที่เป็นแม่น้ำนะคะ ในช่วงนี้หลายๆคนคิดอยากจะไปทำบุญ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขท้ายบัตรประชาชนเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีฟ้า ให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 116 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ